เอ่อในโลกยุคนี้ที่เราแบบว่าเห็นแต่ภาพความสำเร็จใหญ่ ๆ บนโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเลยนะคะ มันก็ง่ายมากเลยที่เราจะรู้สึกกดดันหรือว่าเผลอเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขา จนบางทีเราก็มองข้ามเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันไปเฉยเลย น่าเสียดายนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเนื้อหากันค่ะ มีสองชิ้นที่เราได้มาคือ จงภูมิใจกับใจ ซึ่งทั้งสองชิ้นเนี่ยเสนอมุมมองเรื่องความสำเร็จกับความสุขได้น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการให้เราหันมาสนใจสิ่งเล็ก ๆ ที่เราทำได้ทุกวัน หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นชัยชนะเล็ก ๆ ก็ได้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองมาสำรวจดูค่ะว่า การที่เอ่อรู้ตัวแล้วก็ชื่นชม แล้วก็ภูมิใจกับความพยายามเล็ก ๆ ของเราทุกวันเนี่ย แม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ มันจะสร้างความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรดี เติมเต็มจากข้างในได้ยังไง สร้างความภูมิใจในตัวเองแบบยั่งยืนได้ยังไง ตามแนวทางที่เนื้อหาทั้งสองชิ้นนี้นำเสนอไว้นะคะ เรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ จุดที่แบบอืมน่าสนใจมากคือ ความต่างกันระหว่างภาพความสำเร็จแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ กับคุณค่าจริง ๆ ของการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ในแต่ละวันที่บางทีมันดูธรรมดาธรรมดา เนื้อหาที่เรามีเนี่ยชวนให้คิดเลยค่ะว่า เอ๊ะ หรือว่าเรากำลังวัดความสำเร็จกันผิดวิธีอยู่หรือเปล่า เริ่มกันที่การเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าความสำเร็จก่อนเลยนะคะ เนื้อหาหลักๆ เขาชี้ว่าเรามักจะไปยึดติดกับภาพที่ว่าความสำเร็จต้องยิ่งใหญ่ต้องแบบพลิกชีวิต แต่จริง ๆ แล้วเอ่อความสำเร็จอาจจะมีหน้าตาที่เรียบง่ายกว่านั้นเยอะเลย อย่างในเนื้อหาจงภูมิใจ เขายกตัวอย่างได้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะว่า ความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่การแบบปีนถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แต่อาจจะเป็นแค่การที่เราสามารถเอ่อรวบรวมกำลังใจตัวเองก้าวขาออกจากเตียงได้อะค่ะ ในวันที่เรารู้สึกแย่มากๆ หรือท้อสุดๆ การก้าวเล็ก ๆ แค่นั้นแหละคือชัยชนะที่สำคัญมากๆแล้วนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งที่เนื้อหาใจ เขาเน้นย้ำเรื่องความมั่นคง ไม่ใช่แค่ว่าต้องมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านนะคะ แต่คือการที่เรามีวินัยเริ่มเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย อาจจะวันละ ห้าสิบ บาทร้อยหนึ่งคือทำอย่างสม่ำเสมอไงคะ เพื่อสร้างเอ่อเหมือนเป็นตะข่ายความปลอดภัยทางการเงินให้ตัวเองในระยะยาว อันนี้ก็ถือเป็นความสำเร็จอีกแบบหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้คือทำไมการปรับมุมมองแบบนี้มันถึงสำคัญนักในยุคนี้ คือเนื้อหาทั้งสองชิ้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป้าหมายใหญ่ไม่ดีนะครับ แต่เขาชี้ให้เห็นผลกระทบของวัฒนธรรมการเปรียบเทียบที่มันเอ่อรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดียที่คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกโชว์แต่ด้านที่ดูดี ดูสำเร็จใช่ไหมครับ มันก็เลยสร้างแรงกดดันมหาศาล เนื้อหาใจเนี่ยใช้คำอธิบายที่ผมว่าน่าสนใจนะ เขาบอกว่าการที่เรามัวแต่ไปเปรียบเทียบกับภายนอกมากๆเนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อการรับรู้ความสำเร็จจากภายในของเราเนี่ยมันฝ่อลงไป เพราะฉะนั้นการหันมาโฟกัสที่ก้าวเล็กๆ มันก็เหมือนกับการทำเอ่อกายภาพบำบัดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงจากข้างในจริง ๆ การกระทำเล็กๆ ที่สม่ำเสมอพวกเนี้ยมันไม่ได้ให้แค่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมนะ อย่างเช่นเงินออมเพิ่มสุขภาพดีขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันค่อยๆ สร้างความรู้สึกว่า เอ้ย เราทำได้นี่หว่า self efficacy มันสร้างวินัย แล้วก็เอ่อมันทำให้เรามีหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ ว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้าอยู่นะ แม้จะทีละนิดก็ตาม หลักฐานตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันชั้นดีเลย ต่อความรู้สึกด้อยค่า เวลาเราไปเห็นความสำเร็จใหญ่ ๆ ของคนอื่น
พอพูดถึงการสร้างรากฐานจากข้างในแบบนี้ ก็น่าสนใจนะคะว่า แล้วเราจะเริ่มมองเห็นหรือว่าตระหนักถึงก้าวเล็กๆ ที่สำคัญพวกเนี้ยในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เพราะหลาย ๆ ครั้งมันก็ดูธรรมดามากจริง ๆ จนเรามองข้ามไปเลยอะค่ะ ในเนื้อหาจงภูมิใจ มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งพอเรามานั่งคิดดีๆ เออ มันมีความหมายซ่อนอยู่จริง ๆ เช่นการที่เราตัดสินใจตื่นเช้าขึ้นมาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไม่ใช่เพื่อรีบไปทำงานนะคะ แต่เพื่อให้มีเวลาได้นั่งจิบกาแฟแบบสงบสงบๆอ่านข่าว หรือแค่นั่งเฉยๆอยู่กับตัวเอง ก่อนที่วันอันวุ่นวายมันจะเริ่มขึ้นนะคะ เนื้อหาเขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การตื่นเช้านะ แต่มันคือการลงทุนเวลาเล็กๆ เพื่อความสงบภายในของตัวเอง
อืมใช่เลยครับ
หรือการอ่านหนังสือ แค่วันละ สิบถึงสิบห้า หน้าก่อนนอน อาจจะดูไม่เยอะเลยนะคะ แต่ถ้าทำทุกวันวันๆปีหนึ่งก็ได้หลายเล่มเลยนะ เนื้อหาเขาก็มองว่านี่คือการเพาะเลี้ยงความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็เปิดประตูสู่โลกทัศนะใหม่ๆ ให้ตัวเองสม่ำเสมอ หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการเลือกเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ในบางครั้ง ก็ไม่ใช่แค่ออกกำลังกาย แต่คือการตัดสินใจเล็กๆ ที่แสดงว่าเราใส่ใจสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นสำคัญที่เนื้อหาใจเขาเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องของการตระหนักรู้ awareness และการให้ความหมาย meaning making กับกิจกรรมเหล่านี้ คือเราต้องฝึกที่จะไม่มองว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ต้องทำไปงั้น ๆ หรือเป็นกิจวัตรน่าเบื่อ แต่ให้มองว่ามันเป็นการเลือกที่เราตั้งใจทำเพื่อประโยชน์บางอย่างของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ สติปัญญา หรือว่าร่างกาย เนื้อหาใจเสนอเทคนิคที่น่าสนใจ คือให้ลองใช้เวลาสั้นๆ อาจจะระหว่างวันหรือตอนก่อนนอนก็ได้ เพื่อสแกนดูว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง แล้วถามตัวเองว่าไอ้สิ่งเล็กๆ ที่ทำไปเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้าง เช่น การที่เราเอ่ออดทนไม่ตอบโต้เวลามีคนมายั่วโมโห อาจจะมองว่าเป็นการฝึกการควบคุมอารมณ์ก็ได้ หรือการที่เราสละเวลาแป๊บหนึ่งช่วยเพื่อนร่วมงานแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ อาจจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือชัยชนะในรูปแบบของมันเองนะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น อย่างที่เนื้อหาทั้งสองชิ้นพยายามจะสื่อนะครับ จะเห็นว่าพลังของมันอยู่ที่การสะสมครับ เหมือนเราหยอดกระปุกทุกวันน่ะ ตอนแรกมันก็ดูนิดเดียวใช่ไหมครับ แต่พอเวลาผ่านไปมันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ นิสัยเล็กๆ ที่ดีเหล่านี้ก็เหมือนกัน พอทำซ้ำๆสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆ หล่อหลอมตัวตนเรา สร้างโมเมนตัมเชิงบวก แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดในระยะยาวได้ นี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดอ๋อหรือ aha moment ได้จริง ๆ นะ คือการตระหนักว่า เฮ้ย พลังของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ที่การก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอของก้าวเล็ก ๆ เป็นพันเป็นหมื่นก้าวที่เราทำทุกวันนี่แหละ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับเปลี่ยนจากการมองหาพลุไฟที่แบบจุดปุ๊บสว่างวาบ แล้วก็หายไป มาเป็นการชื่นชม แสงหิ่งห้อยเล็กๆ ที่มันส่องสว่างอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วทีนี้พอเราเริ่มตระหนักถึงก้าวเล็ก ๆ เหล่านี้แล้ว เนื้อหาเขาแนะนำยังไงต่อคะ เพื่อให้มันนำไปสู่ความรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้อย่างแท้จริง เนื้อหาจงภูมิใจนี่มีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนแล้วก็ทำตามได้จริงเลยนะคะ เขาแนะนำว่าในแต่ละคืนก่อนนอนเนี่ย ลองใช้เวลาสัก ห้า นาที สิบ นาที ไม่ใช่เพื่อเลื่อนดูมือถือหรือคิดเรื่องวุ่นๆของวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ให้ใช้เวลาเพื่อย้อนคิดทบทวนหรือ reflect นะคะ ถึงสิ่งดีๆ หรือความพยายามเล็กๆ ที่เราทำสำเร็จในวันนั้น ไม่ว่ามันจะดูธรรมดาแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นแค่การที่เราทำกับข้าวกินเอง แทนที่จะสั่ง Delivery หรือการที่เรากล้าแสดงความเห็นในที่ประชุม แม้จะเสียงสั่นนิดหน่อยก็ตาม <laughs> หรือแม้แต่การที่เราอดทนรอคิวซื้อของได้ โดยไม่หงุดหงิดเลย
อือฮึ
เนื้อหาเขาเน้นเลยนะคะว่าให้เราอนุญาตตัวเอง ให้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้จริง ๆ ให้ชื่นชมความพยายามของตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาชม หรือไม่ต้องรอให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ก่อน แก่นสำคัญตรงเนี้ยคือการสร้างแหล่งกำเนิดความสุขและความสำเร็จจากข้างใน หรือ internal source of validation ซึ่งเนื้อหาทั้งสองชิ้นมองว่าสำคัญมากเลยสำหรับการสร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจ ที่มันจะไม่แกว่งไปตามลมปากคนอื่น หรือปัจจัยภายนอกง่ายๆอะค่ะ
ใช่ครับ และในส่วนของการนำไปปรับใช้หรือการประยุกต์ใช้เนี่ย เนื้อหาก็ให้แนวทางที่เป็นรูปธรรมไว้หลายข้อเลย ซึ่งสอดคล้องกันดีนะครับทั้งสองแหล่ง ขั้นแรกที่สำคัญมากๆเลย คือการฝึกหยุดวงจรการเปรียบเทียบ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบชีวิตเรากับภาพสวยๆ ที่คนอื่นเขาเลือกมาโชว์บนโซเชียลมีเดีย ต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่ภาพทั้งหมดของชีวิตใครจริง ๆ หรอก
จริงค่ะนี่สำคัญมาก
การเปลี่ยนโฟกัสมาที่การย้อนคิดถึงสิ่งที่เราทำเองในแต่ละวัน อย่างที่คุณเอออย่างที่ได้คุยกันไป แต่ไม่ใช่แค่คิดเฉยๆนะครับ เนื้อหาใจแนะนำให้ลองให้คุณค่าและความหมายกับมันอย่างจริงจัง ลองถามตัวเองว่า การที่เราทำสิ่งนี้มันสะท้อนถึงคุณค่าอะไรในตัวเรา เช่น การที่เราเลือกที่จะไม่ร่วมวงนินทาคนอื่น อาจจะสะท้อนว่าเราให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์หรือการเคารพคนอื่น การที่เราพยายามเรียนรู้ skill ใหม่ๆ ถึงแม้จะไปได้ช้าหน่อย ก็อาจจะสะท้อนว่าเราให้คุณค่ากับการเติบโต และสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดคือ การฝึกที่จะรู้สึกภูมิใจในความพยายาม และความตั้งใจของเราจริง ๆ โดยแยกความภูมิใจออกจากผลลัพธ์ภายนอกให้ได้
อ๋อ อันนี้น่าสนใจค่ะ แยกความภูมิใจออกจากผลลัพธ์ภายนอก
ใช่ครับ หมายความว่าแม้ว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราได้พยายามเต็มที่แล้ว เราก็ควรจะภูมิใจในความพยายามนั้นได้ การสร้างความรู้สึกยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวเองจากข้างใน หรือ intrinsic self-worth แบบนี้นะครับ เนื้อหาจงภูมิใจ เขาอธิบายว่ามันเป็นเหมือนสมอเรือทางใจ ที่ช่วยให้เรามั่นคงได้ แม้จะเจอพายุคำวิจารณ์ หรือความผิดหวังจากภายนอกเข้ามา
โห เป็นเหมือนสมอเรือทางใจ ชอบคำนี้จังเลยค่ะ
ครับผม ประเด็นนี้นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ คือถ้าเราสามารถบ่มเพาะความภูมิใจจากข้างในแบบนี้ได้สำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนแว่นตาที่เราใช้มองโลก มองชีวิตโดยรวมไปเลยยังไงบ้าง เนื้อหาทั้งสองชิ้นไม่ได้ให้คำตอบเป๊ะๆนะครับ แต่ชวนให้เราลองคิดดู เช่น มันอาจจะช่วยให้เรามีความสุขกับปัจจุบันขณะได้ง่ายขึ้นไหม ลดความรู้สึกว่าต้องรอให้ถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ ก่อน ถึงจะมีความสุขได้ หรืออาจจะทำให้เรากล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น เพราะไม่กลัวว่าจะล้มเหลวเท่าเดิม เนื่องจากเราให้คุณค่ากับความพยายามมากกว่าผลลัพธ์อย่างเดียวแล้วไงครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้จากเนื้อหาจงภูมิใจแล้วก็ใจเนี่ย ก็คือการค้นพบว่าความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ในการเดินทางของเรานี่แหละ อยู่ในการที่เราเอ่อรู้ตัวให้คุณค่าแล้วก็ยินดีกับทุกๆก้าวเล็ก ๆ ที่เราเดินไปในแต่ละวัน มันคือการเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามความสำเร็จข้างนอก มาเป็นการค่อยๆ สร้างความรู้สึกเติมเต็มจากข้างในแทน ซึ่งน่าจะยั่งยืนกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับผม มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะ ซึ่งมันต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องแรงกดดันจากการเปรียบเทียบบนโซเชียลนะครับ คือเนื้อหาทั้งสองชิ้นเนี่ยเน้นที่การปรับมุมมองภายในของเราเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมอยากชวนคิดต่อไปอีกนิดนึงว่า แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนวัฒนธรรมการแชร์เรื่องราวบนพื้นที่สาธารณะดูล่ะครับ
อืม ยังไงคะ
เช่น วันนี้ภูมิใจมาก ลากตัวเองไปวิ่งจนได้ แม้จะเหนื่อยสุดๆก็ตาม
เออ ค่ะค่ะ
หรือดีใจจัง อ่านหนังสือบทนี้จบแล้วเข้าใจเรื่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นเลย หรือแม้แต่วันนี้พยายามนั่งสมาธิ ห้า นาทีทำได้สำเร็จ อะไรแบบนี้ครับ การแชร์เรื่องราวที่เป็นจริง จับต้องได้ แล้วก็สะท้อนถึงกระบวนการมากกว่าแค่ผลลัพธ์สุดท้าย แบบนี้มันอาจจะช่วยสร้างบรรยากาศออนไลน์ที่มันเอ อดูจริงใจมากขึ้น เกื้อกูลกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะลดแรงกดดันจากการเปรียบเทียบลงได้บ้างหรือเปล่า มันอาจจะช่วยให้คนอื่น ๆ ที่เห็นรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น ได้รับแรงบันดาลใจในแบบที่มันเออเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไหม อันนี้น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราลองเก็บกลับไปคิดกันต่อได้นะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายความคิดมาก ๆ เลยค่ะ การเปลี่ยนจากการแชร์แค่ปลายทางสวยๆ มาการแชร์ระหว่างทางของความพยายามเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเรา อาจจะสร้างแรงกระเพื่อมดีๆ ในสังคมได้จริง ๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆ ที่ต่อยอดจากเนื้อหาค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดเรื่องการให้คุณค่ากับก้าวเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวัน จากเนื้อหาจงภูมิใจและใจกันไปแบบเข้มข้นเลยนะคะ ก็หวังว่าประเด็นต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังได้ลองนำไปปรับใช้ดู หรืออย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ลองกลับมาทบทวนมุมมองที่เรามีต่อความสำเร็จ และความสุขในชีวิตกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ